อืมใครมานอนแถวนี้นะ เอ้า น้องน้ำหวานนี่ โอ้ยตายแล้วน้องน้ำหวานน้องน้ำหวานทำไมนอนอ้าซ่าอย่างนั้นล่ะ น้องน้ำหวานตื่นตื่นตื่นเปลี่ยนท่านอนใหม่แล้ว
เสียงผู้ใดมาฮ้องเอิ้นน้ำหวานกำลังหลับสบายไหมเฮ้ยจะมันกวนเนาะ ไอ้ทองหยอดเป็นหยังเนี่ยกระดอกกระเดียน้ำหวานนอนท่าใดมันสิเป็นอีหยังก็น้ำหวานมักนอนท่านี่เห็นไหมเนี่ยนอนแล้วมันสบายตัวเนี่ยน้ำหวานมักนอนท่านี่ไอ้ทองหยอดมาเป็นหยังกับน้ำหวานกระดอกกระเดียน้ำหวานนอนท่าเนี่ยมันสิเป็นอีหยังเดียวเนี่ยเนี่ยอีนอนแบบนี้ล่ะมีหยังบ่ คุณยายเจ้าขาคุณยายเจ้าขาไอ้ทองหยอดน่ะมักว่าให้แต่น้ำหวานน้ำหวานนอนหลับอยู่ดีๆแม้ก็มาปลุกน้ำหวานคุณยายเจ้าขาจัดการไอ้ทองหยอดให้น้ำหวานแน่เด้อเจ้าค่ะน้ำหวานเราบ่มักบ่มักมักกวนน้ำหวานแม่
เออดีแล้วล่ะนอนท่านี้แหละ ถึงน่ารักรู้ไหม น้ำหวานน่ะเป็นผู้หญิง เออถ้าแบบนี้พี่ทองหยอดไม่ว่าอะไรหรอกนะนอนแบบนี้แหละพี่ทองหยอดชอบให้นอนแบบนี้รู้ปะ
น้ำหวานก็เปลี่ยนนอนมันทุกทานั่นแหละ ก็เปลี่ยนทานั่นทานี่แน่นอนทาเดี๋ยวมันจะมีแฮงบ่ ทาใดนอนหลับสบายตัวน้ำหวานก็พลิกไปพลิกมาสั่นละ ก็ทานี่ก็นอนได้